มีปลาคาร์ฟสีขาวสวยงามปลาคาร์ฟสีส้มหรือว่าสีแดง อืม งาม นะครับหรือจะเลี้ยงรวมปลานิลนะครับปลานิลเอามาเลี้ยงรวมด้วยก็ได้นะครับ ปลานิล นี่ ปลานิลเลี้ยงบ่อปูนก็ไม่มันก็จะประมาณนี้ไม่ค่อยได้ให้อาหารเลยครับ ปลาชะโอนสามารถเลี้ยงรวมปลากินพืชได้นะครับไม่ว่าจะเป็นปลาในปลาคาร์ฟปลาชะโอนเลี้ยงบ่อปลาคาร์ฟก็ได้นะครับนี่ ปลาคาร์ฟสีขาวสวยงามปลาคาร์ฟสีส้มหรือว่าสีแดง อืม งาม นะครับหรือจะเลี้ยงรวมปลานิลนะครับปลานิลเอามาเลี้ยงรวมด้วยก็ได้นะครับ ปลานิล นี่ ปลานิลเลี้ยงบ่อปูนก็ไม่มันก็จะประมาณนี้ไม่ค่อยได้ให้อาหารเลยครับปลาชะโอนก็กินอาหารน้อยกินอาหารไม่เปลือง นะครับ อ่า ชะอ่าปลานิลนี้ก็เลี้ยงประมาณแปดเดือนเก้าเดือนนะครับพร้อมๆกับอายุปลาชะโอนนั่นแหละครับเดี๋ยวจับออกก่อนครับจับปลาใหญ่ออกก่อน ว้ายจับยากหน่อยครับมันมีเนี่ยนี่ปลานิล นี่ฮะ โอ้ นี่อันนี้ปล่อยตามหลัง ปลานิลน้อยๆปล่อยตามหลังครับวันนี้นะครับจะแบ่งอ่าชะโอนนะครับไป อ่าพี่น้องนะครับเกษตรกรอยู่ทางร้อยเอ็ดมาขอแบ่งไปสักหน่อยนะครับก็จะแบ่งให้นะครับเป็นตัวผู้ตัวเมียคัดให้คละไซส์ปนกันไป นี่ตัวผู้จะยาวๆเล็กๆเรียวๆ ตัวเมียก็จะใหญ่ๆนะครับ นี่ใครตัวเมีย ปลาแปดเก้าเดือนนี่ก็ ตอนนี้น่าจะว้าจับยากหน่อยครับเดี๋ยว โอเคครับเดี๋ยวเราจะตักปลานะครับ นี่ผมมีปากกาสวายเผือกก็มี สวายเผือกจะมีช่วงเดือนพฤษภานะครับสวายเผือกตาแดง นี่ครับสวายเผือกตาแดง ปากกาปลาเพี้ยก็เช่นเดียวกันนะครับนี่ ลงไปลงกระมังไปเลย นี่ครับ ใช้อยู่อ่าบ่อปูนบ่อพลาสติกเลี้ยงได้นะครับ บ่อปูนบ่อพลาสติกเลี้ยงได้แต่ต้องมีออกซิเจนมีน้ำเปลี่ยนถ่ายนะครับอาหารโปรตีน สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไซส์นี้ก็ไปอยู่ประมาณที่สิบสามตัวโล สิบถึงสิบสามตัวโลนะครับ สิบถึงสิบสามตัวโล แข็งแรงมากนะครับปลานี่ทนนะครับ ทนกินอาหารน้อยนะครับกินอาหารไม่เปลืองราคาสูงมากนะครับสำหรับปลาชะโอนเนี่ยราคาสูงราคาดีจริงนะครับ ราคาดีมาก ลูกพันธุ์จะมีช่วงกลางเดือนเมษานะครับนี่ปลาสลิดก็มี โอ้ สวยงามครับเดี๋ยวครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้กันเลย บ่อ ปูนเลี้ยงได้บ่อพลาสติกเลี้ยงได้นะครับปลาชะโอนปลาเสียมหรือว่าปลากดเหลืองก็เลี้ยงได้นะครับถ้าจะให้ดีควรเลี้ยงแยกนะครับไม่เหมาะเลี้ยงรวมนะครับสำหรับปลาที่เลี้ยงในบ่อแบบนี้นะครับแต่แต่เลี้ยงรวมได้แต่แยกจะดีนะครับผมบ่อดินโตเร็วที่สุดนะครับบ่อดินเลี้ยงโตเร็วที่สุดครับปลาทุกชนิดนะครับ นี่เลยโอเคเลยครับประมาณนี้ขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมครับ บอยพันปลาสวัสดีครับ